เดี๋ยวก่อนเปิดรายการผมขออนุญาตไปนอนแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนอนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเปิดตัวตอนเช้านะครับผม โอเค เยี่ยมเลยก็ฮัลโหลสวัสดีครับผมครับ เอ้ยอะไรนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะช่วงนี้พูดไม่ค่อยไปละก็เอาใหม่ก็ฮัลโหลสวัสดีครับนี่ก็พบผมครับกับรายการ Man-u 93อีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket เอ้ย โอ้ย ก็ฮัลโหลสวัสดีครับนี่พบผมครับกับรายการ Man-u 93อีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ก็อยู่กับเกม Survival Craft กันอีกแล้วนะโอเคตอนนี้ก็อยู่กันใน part ที่ 5 กันแล้วนะผมก็ part นี้ก็จะมาทำอะไรนะ part นี้ก็จะโอ้โห อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เสือดาวโอ้โหโผล่มาด้านหน้าเลยโอ้โห โอเคก็ part นี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรมากนะ part นี้ก็จะมา ขุดเหมืองนะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ part นี้หรือไม่ก็ไปหาถ้ำอะไรอย่างนี้ คงไม่ต้องไปหาแล้วมั้งขุดเหมืองตรงนี้แหละนะ โอเคก็ part นี้จะมาขุดเหมืองนะไม่มีอะไรทำช่วงนี้ ก็สร้างบ้านไปแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องมีการตกแต่งในบ้านอีกแต่ขอไปขุดแร่ขุดอะไรก่อนนะโอเค เดี๋ยวต้องสะสมของเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาสร้างบ้านตกแต่งอะไรให้เสร็จนะผมโอเค ก็เอาหอกไปด้วยผมต้องใช้นะผมขวานนี่คงไม่ต้องเอาไปหรอกมั้ง โอเคเอาท็อตไปด้วยจำเป็นเอานี่มาโอเค เดี๋ยวผมว่าผมขอ craft กล่องเพิ่มเถอะนะโอเค ปึ๊บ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 นะครับผมขอ craft กล่องเพิ่มนะ เอา <laughs> มาไม่เอามันซ้อนกันไม่ได้เหรอ โอเคผมว่าเอาไว้ตรงนี้นะผมปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เอาหอกเก็บไว้เดี๋ยวเอาหินนี่ไว้เอา clay ไว้ด้วยแล้วก็เอาแร่นี่ด้วยมันก็ไม่ใช่แร่ emerald อ่ะไม่ใช่แร่มรกตนะมันคือแร่ คล้ายๆแบบย้อมสีอะไรเงี้ยเข้าใจไหม เอาหินมาส่วนหนึ่งโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมขอ craft อันนี้ดีกว่า craft pickaxe นะผม ปึ๊บปึ๊บเอามานี่แล้วก็ปึ๊บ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 แล้วก็วางปึ๊บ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 อย่างนี้แหละครับผม เอาอีกดีกว่านะผมรู้สึกว่าของเกมนี้มันจะพังง่ายด้วยนะก็เอามาให้มันเยอะๆไปเลยนะผม โอเคจะได้ไม่ต้องขึ้นมาเอาหลายรอบนะครับ เอ้ย <laughs> เกินเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่นี่แหละ อุ้ย เดี๋ยว ฝนตกเหรอ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น อุ้ยทำไมเสียงมันดูน่ากลัวจังวะเฮ้ย โอเค มา แล้วก็ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ อันนี้มาแล้ว ก็ไว้ตรงนี้แล้วก็คราฟงี้แล้วก็อย่างนี้แหละ ไม่น่าพอนะเอาถ่านมาอีกเอาถ่านมาอีก โอเคเอ้ยเดี๋ยวอีกอันนึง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 เยี่ยมเลย เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เอาอีกโอเค เกรงใจผมบ้างเถอะผมขอร้องไม่ต้องผ่าบ่อยก็ได้ผมกลัว <laughs> นะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็มาอย่างนี้ จะหยุดไหมเนี่ย โอ้อะไรนักหนาเนี่ย เอามาเยอะเลย นี่แหละ นั่นแหละเป๊ะเลย ปะเราไปขุดแร่กันเลยดีกว่าครับผม ก็เสื้อกับหมวกและรองเท้าผมได้พังลงแล้วนะพังไปเลยอะอยู่ดีๆก็พังไปเลยอะผมนี่งงเลยอะไรวะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยพังซะละแค่เดินไปมา โอ้โหถ้ามันจะอยู่ยากขนาดนี้นะเกมนี้ ก็ผมได้ขุดเหมืองไปได้นิดนึงแล้วเนี่ย เชื่อไหม ขุดได้ขนาดเนี้ยผมเสีย pickaxe ไป2อันอะ เชื่อไหมขุดแค่เนี้ยเสีย pickaxe ไป2อันโอ้โห มันเป็นอะไรที่แมวมากๆครับท่านผู้ชม พังง่ายไม่พออยู่ยากด้วยเกมนี้ โอเคบ่นไปก็ยังเล่นอยู่นะครับผม โอเคผมเอาก้อนเท่าไหร่1บล็อกลงไป ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคนะครับผม ฮะ โอเคเดี๋ยวผมมีคำถามจะถามท่านผู้ชมนะนั่นก็คือ อยากให้ท่านผู้ชมได้โหวตกันนะโหวตกันนะโหวตมาทางคอมเมนต์นะผมว่าคือผมมีอยู่2สิ่งนะนั่นก็คือ หูฟังและจอยนะก็ท่านผู้ชมจะแนะนำให้ผมซื้ออะไรนะคือมันมี2อย่างที่ผมอยากได้ระหว่าง เอ้ยไม่ใช่สิเอาใหม่เอาใหม่หูฟังผมไม่เอาละคือมันจะมีอยู่2อย่างนั่นก็คือระหว่างจอยกับเก็บตังค์ไว้ก่อนเผื่อจะต้องไปซื้อคอมอะไรเงี้ยคือ เอาคอมไปเลยอะสมมุติว่า เอาไงเดียให้ท่านผู้ชมโหวตนะว่า จะให้ผมเอาจอยหรือจะให้ผมเก็บตังค์ซื้อคอมนะถ้าเกิดผมเก็บตังค์ซื้อคอมผมก็จะมี channel ใหม่อีก channel หนึ่งซึ่งจะเป็น channel เกี่ยวกับการเล่นเกมในคอมนะผม หรือจะให้ผมไปซื้อจอยเพื่อเอาจอยนั้นมาพัฒนาให้ช่องเนี้ยของผมเนี่ยช่องเนี้ยให้มันดูดีมากยิ่งขึ้นอย่างเช่น ผมจะ cast เกมอื่นที่มันจะเป็นจำพวก PSP หรือจำพวกPS1 ที่มันจะเห็นปุ่มอยู่ตรงหน้าจออย่างเงี้ยผมสามารถเอาจอยนั้นมาเล่นเพื่อเอาปุ่มที่อยู่ตรงหน้าจอนั้นหายไปได้หรืออย่างเช่น Minecraft ถ้าเกิดผมเล่น Minecraft แล้วเอาจอยมาเล่นด้วยเนี่ยปุ่มในเกม Minecraft ก็จะหายไปและจะดูไม่เกะกะหน้าตาเอ้ยไม่เกะกะหน้าท่านผู้ชมเนี่ยโอเค มียังไงนะท่านผู้ชมจะให้ผมซื้อจอยหรือเก็บคอมนะแล้วเก็บคอมเก็บตังค์ซื้อคอมเดี๋ยว ตบปากตัวเอง <laughs> พูดให้มันแบบลื่นไหลหน่อยโอเค แล้วนี่มันหินอะไรเนี่ยฮะ ขุดได้ไหมเอ่ย ขุดได้ นี่ขนาดลงมาขนาดนี้แล้วนะเนี่ย โอเคมันคือหินอะไรดูหน่อย บาเซโลนาเหรอ ไม่ใช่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 เดี๋ยวอันนี้ cobblestone อันนี้บาเซล มันคืออะไรอ่ะหินอะไรอ่ะ โอเคขุดไปก่อนแล้วกัน ยังไม่เจอแร่อะไรเลยนะเนี่ยรู้สึกว่าเกมนี้จะเจอแร่ยากนะ มีคนบอกแล้วนะที่ว่าถ้าเกิดฆ่าหมาป่าแล้วเราจะได้เพชรนะ เดี๋ยวค่อยไว้ part หน้าเนาะเดี๋ยวลองดู part หน้านะเผื่อผม จะไป fight กับ หมาป่านะผม เดี๋ยวลองดู part หน้านะ ผมอาจจะไป fight กับหมาป่าก็ได้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมรอผมcraft อะไรนะ craft ไอ้นะปืนใช่ปืนเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าปืนมัน craft ยังไงเดี๋ยวผมลองไปดูตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยไปดูนะ อ่ะฮะ เดี๋ยว รู้สึกว่ายิ่งขุดลงไปมันยิ่งเจอแต่หินแบบ เขาเรียกว่าโอ้ยหน้าจออย่าเพิ่งทรยศเดี๋ยว ให้เดานะนี่มันคล้ายๆแบบเป็นหินแน่นเปล่าฮะแบบหินเข้าใจความหมายผมไหมเป็นแบบหินแน่นอ่ะ แบบหินที่มันแบบแน่นๆอ่ะแบบแข็งๆอ่ะแบบแข็งมากอ่ะแข็งยิ่งกว่า cobblestone อะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้เปล่าคือแบบเรายิ่งมาลึกแล้วอะไรเงี้ย ไม่รู้แต่ต้องดูก่อน ขอขุดไปรอบๆดูบ้างนะเผื่อเจอแร่ ขุดมาเนี่ยไม่เจอแร่สักที เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหมขุดมาแค่เนี้ยที่ขุดพังไปแล้วอันนึง สุดยอดไหมโอ้ โอเคนะครับผม เดี๋ยว ขอขุดนี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดเสียงผมเบาเกินไปต้องขออภัยกันด้วยนะผมพูดดังที่สุดแค่นี้แหละถ้าจะโทษไปโทษไมค์นะผมโอ้โหโยนความผิดให้ไมค์ นะ อ้าว <laughs> ไม่แตก โอเคนะครับผม ถามจริงไม่เจอแร่เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยขอแร่สักหน่อยเถอะขอร้อง อยากได้แร่มากเลยอะ แร่ อ๋อนี่ไงโอ้ก็ตาฝาดตั้งนานหาแร่ไม่เจอสักทีโอเค มันเชิงว่าแร่เปล่าวะ ก็แร่นี้นะทำอะไรไม่ได้มากมายนะนอกจากแค่เอาไปย้อมสี เฮ้ย เดี๋ยว ใช่แร่ปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่หินเฉยๆโหก็ตกใจหมดนึกว่าเหล็ก จะได้ขุดซะหน่อย เฮีย เมื่อไหร่จะเจอแร่อยากได้แร่เนี่ยหรือว่าต้องขุดลงไปลึกมากกว่านี้อัดหินแน่นไปเลย ไม่รู้ดิอ่ะลองขุดลงไปเลยแล้วกันนะผมอ่ะ เผื่อมันจะเจอแร่ นะ ก็ถ้าเกิดมีสูตรวิธีการหาแร่ยังไงก็ช่วยบอกผมมาด้วยนะทางคอมเมนต์นะ ทั้งบอกว่าจะให้ผมซื้อจอยหรือว่าเก็บตังค์ซื้อคอมก็บอกมาทั้งหมดนั่นแหละนะโอเค แต่คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะว่าวิธีการหาแร่อะไรไงหรืออะไรไงๆนะก็ช่วยบอกกันด้วยนะแนะนำมาด้วยนะสำหรับใครที่รู้การเล่นเกมนี้นะผม เดี๋ยวนะ จะว่าไปหินนี่เนี่ยจะว่าไปหินนี่มันก็แตกยากอยู่นะ เนี่ยใช้เวลานานยิ่งกว่าขุดหินนะ ธรรมดาสิอ่ะลองดูนะ 1 2 3 3 วิแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอหินธรรมดาขุดตรงนี้ดีกว่าไหนดูซิ 1 2เห็นไหม2 วิครึ่งอ่ะ แปลว่าหินนี้มันต้องแข็งกว่าแน่ๆเลยอ่ะ เนาะ ผมว่าแล้วว่าถ้าเกิดยิ่งลงมาลึกๆอาจจะเจอหินที่มันแข็งยิ่งกว่าหินธรรมดาอยู่ก็เป็นได้นะผม โอเค คิดถูกแล้วที่ผมครับที่ขุดหินมาเยอะนะ โอเค ลองขุดลงไปเรื่อยๆเผื่อเจอแร่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยท่านผู้ชมเจอแร่เว้ยเฮ้ยเจอแร่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเฮ้ยผมนึกว่าจะไม่เจอแร่แล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เจอแร่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวเบาเสียงเกมก่อน โอเคเดี๋ยวขอขุดนี้ก่อน อุ้ยแร่เจอแร่แล้วเจอแร่แล้วขุดสิครับรออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรมันคือแร่อะไร โหต้องเอาไปเผาด้วยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว แค่อันเดียวเหรอ อะไรนะ iron เจอ iron เยี่ยม เราเจอ iron แล้วท่านผู้ชม โอ้โห บอกตรงเกมนี้หาแร่ยากมาก เจออันเดียวเองเหรอ ถามจริง โอ้โห อันเดียวเองเหรอ โอ้ถ้าทองมันจะขนาดไหนวะเนี่ย เออเหอ ถ้ามันจะทำกับเราขนาดนี้ อาวุธหรือสิ่งของก็ยิ่งพังง่ายอยู่ และยิ่งให้เจอยากขนาดนี้ ฆ่าผมเถอะ <laughs> นะ โอ้ย ไอหมานี่ก็หอนดีจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเจอเหล็กเพิ่ม เจอเหล็กเพิ่ม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เจอเหล็กเพิ่ม เจอเหล็กเพิ่ม เดี๋ยว เพื่อให้มันดูแบบ ดูโล่งๆหน่อย ให้มันดูสบายใจ ขุดนี่ให้หมดก่อน นะ ผมเป็นคนที่แบบชอบค้างคาใจอ่ะ อันไหนค้างคาใจก็ขุด ก็ทำมันไปเลยอะไรเงี้ย เออ เข้าใจปะ <laughs> โอเคนะ โอ้ย เจอเยอะอยู่ เจอเยอะอยู่ นึกว่าจะไม่เจอเนี่ย ถ้าเกิดลงมาชั้นหินเนี่ย โอเค แต่สรุปเจอนะผม โอเค โอเค craft pickaxe เหล็กได้แล้วเนี่ย โอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อะไรเนี่ย โอ้หิวเหรอ อ๋อ ตอนนี้ผมหิวอยู่ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมถึงอ่านนาน นิ้วมันบัง โอเคฮะ นึกว่าจะไม่เจอเหล็กแล้วนะเนี่ย โอ้ยยังมี ยังมีอีก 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 เยี่ยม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 ยังมีอีก ยังมีอีก โอ้ยขุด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 สิครับ ขุดสิครับ รออะไร รออะไร เอ้ย ขุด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 เร็ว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 เอาเหล็ก เอาเหล็กมา เอาเหล็กมา เออ นั่นแหละ เอ้ย ยังมีอีก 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 เฮ้ย ดีดีดีเฮ้ย เริ่มเจอดงเหล็กแล้วท่านผู้ชม เริ่มเจอดงเหล็กแล้ว อะไรเนี่ย อ้าว หิวหิวหิว เดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งหิว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหล็กเยอะ เหล็กเยอะ อุ้ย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  เหล็กเยอะ เหล็กเยอะ หิว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเหล็กก่อนตอนนี้ โอ้โห เหล็ก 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 ขุดสิครับ ขุดสิครับ อือหือ อุ้ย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 เหล็กเยอะ เหล็กเยอะ เหล็กเยอะ อวยแล้ว อวย อือหือ อวยแล้ว อวย ไม่ใช่อวยสิ รวย เออ รวย เออ โอ้ <laughs> แบตอ่อนเลย <laughs> อุ้ย นะผม เออ โอเค ไม่มีละ โอเค เหล็ก เหล็ก เอามา เหล็ก เอามา อุ้ย ได้เยอะ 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 นึกว่าจะหายากนะเนี่ย ไม่ยากอย่างที่คิด เกมเป็นใจแล้ว เกมเป็นใจแล้ว โอ้ย ยังมีอีก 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 โอเค โอเค เดี๋ยวขอไปเอาก่อน เออ เอาที่ขุดพังเลย ปึ๊บ เดี๋ยว ยังมีอีกเหรอ จัดให้ เดี๋ยวขุดให้เลย เอามา เยี่ยม เดี๋ยว เออ นั่นแหละ อ๋อ อู้ ยังมีอีก ยังมีอีก ยังมีอีกก้อน ยังมีอีกก้อน ขุดสิครับ เฮ้ย ยังมีอีก <laughs> อุ้ย มันจะมีกี่กันเนี่ย โอ้ย ดีจังเลย ดีจังเลย เหล็ก เหล็กมาเรื่อยๆเลยนะ โอเค พอได้แล้ว นะผม ขึ้นไปกินข้าวก่อนนะ อะไรเนี่ย you are tired tag unnap อะไรอ่ะ หนาวเหรอ อ๋อเริ่มอุ่นแล้วตะกี้ผมอ๋อถ้าเกิดยิ่งลงไปข้างล่างจะยิ่งหนาวใช่ป่ะโอเคเกี่ยวป่ะวะ เดี๋ยวลองอยู่ใกล้ๆท็อตดูนะอาจจะหายหนาวก็ได้ หายหนาวป่ะ หายหนาวนิดนึงแฮะโอเค ไป ขอขึ้นไปทานข้าวแป๊บนึงนะผม พูดแบบเพราะมากอะทานข้าวนะ ไหนมืดแล้วเหรอ ทำไมมืดเร็วจังเลย โอเค บ้านใหม่นี่ก็ยังไม่ไปอยู่นะเดี๋ยวทำทางเชื่อมต่อระหว่างบ้านด้านบนกับด้านล่างนี้ดีกว่าเนาะน่าจะดีนะ เดี๋ยวค่อยทำ ตรงนี้ก็ทำเป็นประตูแล้วนะผม อยากลองเจอมนุษย์หมาป่าสักตั้งอะมันอยู่ไหนอะ เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหก่อนไปเจอมนุษย์หมาป่ากูเคลียร์กับสิงโตให้เรียบร้อยก่อนโอ้ยใจหายเลยตะกี้โอ้ย อุ้ยไม่ได้แดกตรอก โอ้ย โอเคฮะ งับโอเคไปนอนดีกว่านะผม เฮ้ยถ่ายมากี่นาทีแล้วเนี่ย16 นาทีเหรอโอเค ยังไม่นานมาก เอ้ยนอน โอเค ตื่นแล้วไปเผาเหล็กเลยนะผม ข้างนอกมีอะไรไหมตรวจตาดูแป๊บ ยังไม่มีตัวอะไรนะ โอเค ไม่มีตัวอะไรดักใช่ไหมไม่มีสิงโตดักนะ ขอบคุณมากถ้าไม่มีตัวอะไรดักโอเค ไปเผาโอ้ผมทิ้งไม้ไว้เยอะเลยมานี่เปลือง โอ้เนื้อผมเผาทิ้งไว้นี่ว่ะเนื้อมานี่ เอา เดี๋ยวนะแล้วก็ เอาถ่านมานี่ โหได้เหล็กมา20อันเลยเหรอเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้มันได้อย่างนี้สิ ใส่ถ่านเข้าไปแล้วตามด้วยเหล็ก โอเคนะทีนี้ก็เหลือแค่รอนะผม เดี๋ยวเอาของไปเก็บไว้ที่กล่อง นี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้กล่องไหนกล่องนี้นี่เอาไว้ แล้วก็เอาหินเก็บไป อันนี้กลับไปเก็บไปกลับไปเอาเก็บไปเอาอาหารไปด้วยครับเผื่อได้กินนะผมขวานเก็บไว้ไม่ต้องเอาไป โอเคเดี๋ยว craft pickaxe หินเพิ่มดีกว่านะผม <laughs> มันต้องใช้เยอะมันต้องใช้เยอะเกมนี้เฮ้ยเดี๋ยวรอครับนี้ด้วยเลยดีไหมเนี่ยเฮ้ยได้มา4อันแล้วได้มา4อันแล้วเยี่ยมมาเลย นะผม มานี่ แล้วก็ได้ pickaxe เหล็กมาแล้วเยี่ยมเยี่ยม โอเค ให้ไม่ได้อย่างนี้ครับผม pickaxe หินมาด้วย pickaxe เหล็กมาตรงนี้ เหล็กได้เท่าไหร่เดี๋ยวนะ อ๋อได้มาแล้วอีก3อัน แล้วก็อย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวปล่อยให้มันเผาเหล็กไปนะผม โอเค ขุดแร่ต่อ เผื่อเจอทองนะผม ถ้าเจอทองก็ใช้ pickaxe เหล็กเนี่ย ถ่านนี้ไม่ต้องขุดละ เป็นคนไม่เอาถ่านแล้วตอนนี้ เฮ้ย แล้วนี่มันอะไรเนี่ย ปากไว้ ร้อน โอเคฮะ โอ้ย ลงไปลึกแล้วเหมือนกันนะผมขนาดนี้ ลงไป ลงไป นี่ไง โห กลายเป็นห้องเลยนะขนาดนี้ โอเคฮะ ขุดหินลงไปก่อนนะผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็มีคนขอนะว่าอยากให้ผมเล่นถึง 30 นาทีนะ แต่ขอบอกนะว่าผมคงเล่นไม่ถึงขนาดนั้นหรอก พื้นที่โทรศัพท์ผมก็ต้องมีจำกัดด้วยนะ ไม่พอนะ ถ้าเกิดเล่นนานเกินไปผมจะไม่มีอะไรพูดแล้วไง แล้วมันจะทำให้คลิปมันดูน่าเบื่อเปล่าๆนะผม โอเคฮะ ขุดลงไป เฮ้ย มันใช้เวลานาน เอา เจอ cobblestone ข้างล่างนี้ด้วย cobblestone นะผม อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมคอมเมนต์โหวตด้วยนะว่าจะให้ผมซื้อจอยหรือเก็บตังค์ซื้อคอมดีนะ ถ้าเกิดซื้อจอยเนี่ย channel ของผมนะ channel ช่องเนี้ยจะดีขึ้นมากยิ่งขึ้นเลยนะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมบอกให้ผมเก็บตังค์ซื้อคอมเนี่ย ผมจะสร้างอีก channel หนึ่งซึ่งจะเกี่ยวกับเล่นเกมในคอมนะ ก็แล้วแต่นะว่าจะให้ผมทำยังไง จะให้ผมทำช่องนี้ ให้มันดีขึ้น หรือจะให้ผมไปทำอีก channel หนึ่ง ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมโหวตมานะผม เดี๋ยวผมจะลองไปนับคอมเมนต์ดูว่าคอมเมนต์ไหนเยอะที่สุดนะ ก็ ผมจะเริ่มนับคอมเมนต์ ตั้งแต่คลิปนี้ลงไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ โอเค สักชั่วโมงหนึ่งนะ เอ้ย ไม่ดิ พรุ่งนี้ ผมจะเริ่มนับคอมเมนต์ตั้งแต่พรุ่งนี้เวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งสักทุ่มหนึ่งโอเคนะ โอเค ให้เวลาประมาณตั้ง1วันเลยนะ โอเค 20 นาทียังเนี่ยคลิป รู้สึกเหมือนจะไม่เจออะไรเลยนะเนี่ย ขุดลงไปต้องขุดลงไปลึกไหมเนี่ย เกมนี้มันมีแกนโลกไหมเนี่ย Bedrock อะเอา 21 นาทีแล้ว โอเค ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ โอเคนะ ก็สำหรับใครชอบดูคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe อย่าลืมกดคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ามีคำพูดคำถามที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้สำหรับนี้ต้องขอลากันก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีสุดครับบ๊ายบาย เย้ สงสัยต้องไปเปลี่ยนบทพูดใหม่แล้วนะ ช่วงนี้ลิ้นพันนะฮะบ๊ายบาย อะไรเนี่ย You are painting slow down ช้าๆเหรอ โอเค โอเคบ๊ายบายแล้วล่ะบ๊ายบาย